สวัสดีครับ ช่องสมบัติ วาไรตี้นะครับ วันนี้เรามาดู รถตัดหญ้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับว่า ทำไม รถคันนี้มันถึงได้ ใช้งานมาน้อยนะครับ สำหรับรถตัวนี้ครับก็เป็นรถของหน่วยงานราชการนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมานะครับ หน่วยงานราชการต่างๆก็ น่าจะสิ้นเปลืองกับการดูแลสนามนะครับ ก็เลย ปรับปรุงเป็น พื้นปูนนะครับ เยอะ สนามหญ้าก็เหลือน้อยนะครับ รถพวกนี้ก็เลยได้ทำงานน้อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ที่รถคันนี้ได้หยุดใช้งานนะครับ เป็นเพราะว่า มันมีสิ่งแปลกปลอมไปติดที่เพลานะครับ เนี่ย ที่เพลาของใบตัดนะครับ เนี่ยผมแกะออกไปแล้วนะครับ มันมีท่อสายยาง ติดอยู่แล้วมาที่แรกหมุนไม่ไปเลยนะครับ หมุนไม่ได้เลย ผมก็แกะออกแล้ว ตอนนี้หมุนได้แล้วนะครับ เพราะว่า พอสายพานมันติดนะครับ ตัวเนี้ยสายพานเครื่องก็หมุน อ่าโมเล่หมุนแต่สายพานไม่หมุนนะครับ สายพานไหม้ครับ ตรงนี้สายพานกิ่วเลย นะครับ น่าจะเป็นสาเหตุที่เขาหยุดใช้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นเครื่องสะพายกับเครื่อง เข็นเอานะครับ เพราะว่า อันนี้มันก็จะ มันระบบตัดแล้วก็มันจะสาดไปข้างหลังนะครับ เนี่ยเป็นช่องที่มันสาด สาดเศษเศษหญ้าออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้งานดู ขั้นต้นเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์ดีมากเลย เครื่องยนต์นี่ปิ๊งๆเลย คาบูแกะมา เกลี้ยงสะอาด คาบูสะอาดมาก ไม่มีตะกอนไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมก็เช็คหัวเทียนแล้วก็ ประกอบไดสตาร์ทเข้าไป สตาร์ท ใช้ได้เลย แต่ว่าถังน้ำมันมันแตกนะครับ ผมก็จะสั่งใหม่มาใส่ ตอนนี้ผมก็ใส่แกลลอน แกลลอนน้ำมันไปก่อน นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้นะครับ ที่ทำให้เขาเลิกใช้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้ไม่ทำงาน เพราะว่าผมลองติดเครื่องเสร็จ พอโยก โยกให้ ใบตัดหญ้าทำงาน มันโยกไม่ไป แล้วก็ดึงเครื่องดับนะครับ มันฉุด ฉุดเครื่องยนต์จนดับเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสองใบมีดนะครับ สองใบมีด แล้วก็มีตัวไอ้ปลายที่งอนๆเนี่ย เอาไว้ ไว้ปัดหญ้านะครับ ปัดหญ้าให้มันออกไปข้างหลัง นะครับ ไอ้ที่มีปลายงอนๆเนี่ย เอาไว้ปัด ตัดได้กว้างมากครับ หน้ากว้างเมตรกว่านะครับ ต่อการตัดหนึ่งรอบนะครับ ก็ พูดถึงว่าเครื่องยนต์ระดับนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่ากับค่าน้ำมันที่เสียไปนะครับ เพราะว่ามันตัดได้เรียบเตียน แล้วก็หน้ากว้างนะครับ เดี๋ยวยังไง ถ้า มันตัดได้แล้ววิ่งได้ยังไง ผมจะถ่ายดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ผม ขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะครับ